เดี๋ยวนะโหมดใหม่เล่นกับบอทแล้วเล่นกับบอทจะไปสนุกอะไรวะมันก็ตบบอทหรือเปล่าทำไมพวกคุณแพ้บอทน่าอายนะครับคือแพ้บอทน่าอายนะดูแต่ละตัวคืออะไร Butterfly ระดับยากอุ้ยกลัวกลัวคำว่ายากจังเลยอะมาเลยครับมาแล้ว
Holy, look at all this damage!
เฮ้ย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 เชียอะไรนะเฮ้ยเฮ้ย What the boom stick โอ้ยโอ้ยอ้อ ไอ้โป มีเบอร์ จี เอ็ม หรือเปล่ากูจะโทรไปฟ้อง stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม เอาใครอยากมาเล่นโหมดใหม่โหมดใหม่มันคือยังไงวะทุกคนผมผมยังไม่ได้ดูแฮะน่าเล่นสนุกปะเดี๋ยวนะโหมดใหม่เล่นกับบอทแล้วเล่นกับบอทจะไปสนุกอะไรวะมันก็ตบบอทหรือเปล่าทำไมพวกคุณแพ้บอทน่าอายนะครับคือแพ้บอทน่าอายนะ คือเล่น Rov rank con จะ rank supreme แพ้บอทใช่หรอเราอะใช่หรอบอทยากดูสิอ่ะเดี๋ยวโชว์วะตาหน้าเดี๋ยวโชว์ โอ้ยเจ็บไปเนี่ยตึงปะตึงปะ
Are you sure about that?
ไอ้ดวงไอ้ดวงไอ้ควาย โหมดใหม่บอทแก้แค้นคนเดี๋ยวไปโชว์ให้ดูเดี๋ยวไปโชว์ให้ดู กูแพ้บอทแล้วมาบอกบอทแก้แค้นคนบอทมันก็คือบอทปะวะ อันนี้โหมดนี้ปะโหมด Doom ปะใช่ปะอะไรวะเป็นโหมดสู้กับบอทซึ่งจะแบ่งฝ่ายผู้เล่นและฝ่ายบอทออกเป็นฝั่งละห้าคนไม่ต้องอ่านละคือถ้ามึงแพ้บอทมึงก็ทำหาอะไรไม่ได้กูกดระดับยากให้ดูเลยมามาดิฟังผมไว้นะมีแต่เด็กกระโปรงที่แพ้บอทมาเดี๋ยวกดเป็นไฮยาเตะไฮยาเตะด้วย skin ใหม่ไหมนี่ ไอ้พวกไม่ได้เรื่องแพ้บอทเดี๋ยวฉันคนนี้จะโชว์ให้เห็นเองว่าของจริงเล่นยังไง อันนี้ถามก่อนถามก่อนถ้าผมชนะบอทตานี้ทุกคนจะต้องลืมเรื่องในอดีตที่ผมเคยแพ้บอทประมาณสองปีที่แล้ว กันไว้กันไว้กันไว้เรายังมีโอกาสอยู่กันไว้กันไว้ และจะไม่มีการพูดถึงมันอีกโอเคปะสัญญาได้ปะ ใครใครตายเพราะบอทติ๋มอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง มันแบบมันมันรู้มันแพ้ได้ยังไงวะกูงงบอทแม่งกูดีดขี้มูกใส่ก็ตายละดูดูแต่ละตัวคืออะไร Butterfly ระดับยากอุ้ยกลัวกลัวคำว่ายากจังเลยอ่ะอ๋อกลัวคำว่ายากจังเลยโอ้ทาร่าเองที่คิวอ่ะเดี๋ยวกูกลางเองเดี๋ยวกลางตึงๆเองถ้าพี่แพ้พี่จะเป็นไอ้แพ้บอทสี่ภาคคนเราอ่ะมันเรียนรู้จากอดีตเว้ยผมซ้อมมาแล้วไงผมเลยรู้ว่าไม่แพ้ อ๋อลืมบอกฮีโร่ทุกตัวเป็น crazy skill อ่าติปาดาวกระจายรัวๆใช่ป่ะ เย้แพ้ยังไงดีกว่าแพ้ยังไงดีกว่าไปไปเดี๋ยวอยู่กลางเดี๋ยวอยู่กลางคนเดียวเวเลสเวเลสไปเลยเวเลสไปเลยอื่นเลยไปเลยอื่นเลยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวอยู่คนเดียวเองไปขวาไปขวาเลยไป เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรแวบ
A few moments later.
ๆมาดิเคดิเคแล้ว มาดิครับมาดิครับมาแล้ว
Holy, look at all this damage!
เฮ้ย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 เชียอะไรนะเฮ้ยเฮ้ย What the Boomstick สี่สิบวินาทีมึงมี Boomstick สองอันขี้ใหญ่ สเปียร์ลองจีนุชก่อไฟเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนมึงไปฟาร์มมาตอนไหนคือมึงเริ่มเกมไม่พร้อมกันเหรอหรือยังไงกูงง ไอ้ไอ้ไอ้มาเด้กันมาเด้ คือเราเล่นเราเริ่มเกมไม่พร้อมกันเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้โป มีเบอร์ จี เอ็ม หรือเปล่ากูจะโทรไปฟ้อง มาดิมาดิไอ้ซามาเด้ อ๋อกูเดินอ๋อเราเดินได้เราเดินได้โอเคโอเค อย่าเพิ่งตื่นเต้นไปแค่มันเงินนำไม่ได้แปลว่ามันเก่งกว่าเราบอทเริ่มเกมจะมีตังสามพันแล้วมึงไม่บอกกูว่ามันมีตังสามพัน แล้วเมื่อไหร่กูจะตีมันล้นล่ะ โอ้โหเชี่ยแล้วกูเพิ่งมีรองเท้าเดี๋ยวนะมึงจะขึ้นจอเกาะแล้วเหรอ มึงจะมีจอเกาะแล้วเหรอใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งตลกอย่าเพิ่งตลกเจ็ดนาทีรู้เรื่องอะไรคือเจ็ดนาทีวะ ดูดิฟอร์เรนเรายังฆ่าได้เลยมันยากยังไงอะ เอาดิเอาเอาเอานะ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 พี่ว่าเราตึงพี่เวลห้าแล้วพี่ว่าเราตึงเดี๋ยวลำลำแล้วเดินได้ เป็นไงเป็นไงอ้าวแล้วกูโดนอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ยเชื่อฝนดาวตกอะไรไปเนี่ย เลยปีใหม่มายี่สิบกว่าวันแล้วค่อยยังยิงพลุกันอยู่เหรอครับ เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูเห็นอะไรเนี่ยกูเห็นดาวตกใช่ไหม
สวัสดีครับพี่ใจร้าว
อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาไอสัตว์อลิสมึงเก่าเหรอถ้ากูหลบสตันมึงได้กูก็ไม่ตายเดี๋ยวนะแล้วบัตเตอร์ไฟบทสี่สิบมันโดดเป็นจิงโจ้เลยไม่ใช่เหรอวะพอเลยลำไปอ๋อเออสวยครับ โอ้โอ้โอ้ ไอ้มึงโกงอ่ะ แน่จริงมึงของเท่ากันดีอ๋ออ๋อ อ๋อขอโทษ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 ลำลำสู้ลำสู้ลำสู้
เสียงเสียงเสียงพี่เอสวี
อันนี้ผมถามก่อนทุกคนนะ ไอไฮยาเตะสิบสิบนี่มันทำอะไรได้ครับตัวนอกจากไอปลาดาวใจ ทำไมกูสู้อลิสไม่ได้กูไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะมึงมีแดเดมแล้วหรอเงินเงินเจ็ดพันสองมึง ว่ามึงโปรอ่ะ
ขอถามหน่อยเอาตังค์มาจากไหนกันวะ
เฮ้ยตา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 ย เอาเด้
ตัวแรกของใจร้าว
คอมเมนต์พร้อมกันนะครับทุกคนครับใจร้าวผู้พิชิตบอทเดี๋ยวนะบอทบอทเงินก็ยังเล่นเร็วกว่าเดิมด้วยหรอ จริงป่ะไอ้เหี้ยมันได้สัตว์ ฟอร์เรนเอาฟอร์เรนเอาเอาผมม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 าพอพอพอให้กูให้กูให้กูกูเอากูให้กูให้กู
เรียบร้อยตุยดิเราสงสัยเขาอะตุย
มาเถอะทุกคนมาเถอะนะช่วยมาเถอะโดนบอทพิชิตไปสองตัวก็สองสองไงก็เถียงเถียงสองสองไงมาเดี๋ยวตัดอลิสอลิสมาดิ เชี่ยเอาวะเออ อยากลอง Butterfly ว่ะอยากรู้ Butterfly มันตึงขนาดไหนวะเจ็ดนาทีโดเซตย่อยิงยิ่งยิงปกติ cooldown skill หนึ่งอ๋อ โอเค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 เวลาลำปลาดาวกระจายได้จริงป่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะโดน เดี๋ยวเราจะโดนจะโดนสัญญาแล้ว
Now that's a lot of damage!
เย้อะ ปอไอ้ปอ จบเกมกู report มึงแน่ลิศมึงโดนกูแน่ไอ้จบเกมมึงโดน report แน่
บอดบอดโปครับท่านผู้ดู
สวย โดนอลิส double kill อีก ไอ้สัตว์มาดิมาดิอู้ฮะ
ปั่นปั่น ปั่น
สัตว์จริงสิเออ
ใส่แม่งเลยละกัน
ทำไมทำไมไอ้ไอ้ลาวิวมันยิงแรงจังทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยโอทาร่าอ่อนอ่อนปัญญาอ่อน มาเลยสัตว์มาเลยมาเลย
อยู่ดี
มาเลย
อยู่ดีโดน double kill นี่งงเลยนะ
อุ้ย
Hello, it's me.
อุ้ยอ้าอ้า
เรียบร้อย
A few inches later.
มาไหนเจ็ดนาทีละมันจะมีอะไรวะ เออไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะไอ้เชี่ยลาวิวมันรวยถึงขนาดมีก่อเกิดแล้วหรือไงวะ What the เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ไททันมาจากไหนวะเนี่ยอ้าวไอ้เรามีไททันแล้วมีเปรตตัวนี้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฮุกหกแฉกเราเราข้ามไปเรื่องไม่เห็นรถเลยเชี่ยตอนนี้เพลงไททันมาละสาราโดดีดาดาดีเดเต เลือดสองแสน สองแสน อ่ะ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  ตายมันตายอยู่มันตายอยู่มันตายอยู่ อ๋อไอ้โดนเชี่ยอะไร เฮ้ยมันตีไอ้ไอ้กอตีมาด้วย
บอทมันก็คือบอทปะวะ
แต่เราแพ้บอท มึงดูมันฮุกกูมึงดูมันฮุกกูทีเดียวกูหมดหลอดเลยมันฮุกทีเดียวกูตายเลยแล้วมึงเห็นอลิสไหมมึงเห็นอลิสไหมแม่งฆ่าไปสิบสี่ตัวมันอะสิบสี่ตัวไอ้กูคงสู้มึงได้มั้งน่ะ ตำนานใจร้าวภาคสี่เนี่ยเราโตขึ้น โอ้ยมันโกงมันไม่ยอมผมไม่ยอมกูไม่ยอมกูเอาอีกรอบหนึ่งมาดิเอาอีกรอบหนึ่งเอาใหม่ผมว่าผมสู้ได้ผมมั่นใจผมว่าผมสู้ได้แน่นอนเข้ามาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอบนี้กูเล่นฟอร์เรนเองกูจะลำให้มันตายห่าไปเลยใจร้าวแพ้บอทไม่เกินจริง ฮายามันไม่เก่งเฉยๆเออ